สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกรค่ะ
นะเข้ามากันได้นะครับ สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ก็กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้นนะ แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถามครับนะกดแชร์ออกไป นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะ กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คนละ 9,900
9,999 แชร์
แล้วแชร์นะคะ แชร์คนละ 9,999 แชร์ แล้วก็ค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไปครับ
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ 9,000 นะ999 แชร์ นะครับเข้ามากันได้ครับนะดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่นะครับ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกร อภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID ราย
โอ้สิริ15ค่ะ
ตามนี้ครับนะ และนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849อาจารย์ท็อปณเมตตาเบอร์โทร
ไม่มีมหานิยม
0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
9,999 แชร์
ชื่อเล่นคำถาม
นะมาครับ นะกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับนะ
อ๋อยังไม่ได้แชร์ไปตามกลุ่มเลยนี่
แชร์หมดแล้วของอาจารย์ท็อปอ่ะ
เหรอ
เครื่องอาจารย์ท็อปแชร์ไปเต็มที่แล้ว มาครับกดแชร์ออกไป เร็วแซ่ นะ คนละ 9,999 แชร์ นะ ก็เข้ามากันได้นะขอรับสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ กดแชร์ออกไปครับ นะดูที่คำว่าสด นะถ้ามีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่ กดแชร์ออกไป โอ้
มันบาง
กดแชร์ออกไปแซ่ นะ
มีอย่างมีไหมอ่ะ
มีมาคนเดียว
อ่านเลยไหม
อ่านเลยอาจารย์โออ่านเลยลุยเลยอาจารย์โอ
โอ้ เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยมันไม่ว่าง
อิงความรักกับแฟน เป็นยังไงบ้างคะเขาคิดถึงเราบ้างไหม ไพ่บอกเขาเฉยครับไพ่มันเป็นไพ่ฤาษีไพ่ใบนี้บอกว่า มันเหมือนกับอารมณ์มันเฉื่อยอ่ะมันนิ่งไปหมดอ่ะมันไม่มีอะไรที่หวือหวาในเวลานี้ก็ไม่มีอารมณ์คิดถึงไม่มีอะไรเลยมันเป็นอารมณ์ของคนแก่อ่ะ
รักสันโดษ
ที่ สันโดษอ่ะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยทำนองเงี้ย นะ ไพ่มันเหมือนกับไพ่เป็นไพ่ฤาษีอ่ะมันไม่ได้แบบดีด้านความรักอ่ะ
อืม
นะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์
ค่ะ มา
นะ กดแชร์ออกไป เฮ้อโดนปิดบังปิดกั้นการมองเห็นหรืออย่างไรก็ไม่รู้ นะ
จริงๆเพจนี้มันไม่โดนปิดกั้นนะ
แต่เครื่อง
แต่ว่า คือเวลานี้ก็ทำกันเยอะหรือเปล่าล่ะ
คือแบตอาจารย์โอยังไม่เต็มสักเครื่องไงก็เราทำอะไรไม่ได้แล้วไง มันก็ได้แค่เนี้ยอาจารย์ท็อปก็กลุ่มก็มีน้อยกลุ่มพวกเนี้ยนะเพราะเขาไม่อยากให้เข้าไปอยู่ใกล้ๆไม่ได้ผิดแต่มันพิเศษนะมันไม่มีอะไรมันไม่มีใครเห็นไม่รู้ทำยังไง
รูปผิดใช่ไหม
นะ กดแชร์ออกไปแซ่นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เข้ามากันได้ครับนะ กลุ่มผมมีน้อยนะมีประมาณ7หรือ8กลุ่มนะมีไม่เยอะนะ แชร์ออกก็ไม่ค่อยจะได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันโดนบล็อกเฟซหรือยังไงไม่รู้ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ มาเข้ามากันได้ครับ เอาเร็วเข้ามาแซ่ บอกให้กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม
ไม่ได้ปิดลำโพง
เอาปิดสิจานโอปิดเลย นะ มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ คนละ 9,900 มาครับกดแชร์ออกไป เร็วแซ่ นะ เอาไปดูเวลาก่อนแล้วกัน เอามาครับนะหมดเวลาแล้วนะเนี่ยอ่ะเอาไงต่อ
มีคนถามป่ะล่ะ
นะ มีถามคนเดียวนั่นแหละ นะ
เอ๊ยิปซีโอสิริกรไม่เคยเป็นแบบนี้อะเนี่ย คนนั้นก็หายไปแล้วมีแต่990 9,999ทอปดูที่โลกตาว่าเด็กดูเป็นไงบ้าง
เอาละเดี๋ยวไปทำรายการอื่นดีกว่านะ เดี๋ยวไปทำรายการอื่นก่อนนะ
ลูกตา
ทำไม
ดูเป็นยังไงบ้าง
มันก็เป็นสีข้างในไงวงของมันไปละ